สวัสดีครับคอละครครับวันนี้แม่ช่อง THAI ENT ของเรานะครับก็จะนำเสนอเรื่องย่อของละครทางช่อง 7 กันบ้างนะครับซึ่งก็เรียกได้ว่ากำลังเข้มข้นกับการออกอากาศอยู่ในขณะนี้นั่นเองนะครับนั่นก็คือเรื่องรักล้นแผง เรื่องย่อรักล้นแผงเสี่ยรวยอดีตพ่อค้าเจ้าเสน่ห์สร้างตัวจนรวยสมชื่อเปิดตลาดรวยมิตรขึ้นมาตามความฝันแต่วันที่ฝันเป็นจริงเมียสุดที่รักกลับมาเสียชีวิตลงเหลือเพียงหนูรุ้งลูกสาวที่เสี่ยรวยห่วงยิ่งกว่าจงอางห่วงไข่เสี่ยรวยคอยกีดกันหนุ่มๆไม่ให้เข้าใกล้หนูรุ้งเช่นเดียวกับหนูรุ้งที่มีต่อมห่วงพ่อมาตั้งแต่จำความได้ไม่ว่าสาวคนไหนจะมาเข้าใกล้เสี่ยรวยต้องผ่านการพิจารณาจากหนูรุ้งก่อนเท่านั้นเสี่ยรวยหวังจะให้หนูรุ้งมาบริหารดูแลตลาดแทนตนแต่ติดตรงที่สำหรับหนูรุ้งแล้วโลกใบนี้ขับเคลื่อนด้วย passion อีกทั้งเสี่ยรวยไม่เคยให้หนูรุ้งมาช่วยงานตลาดตั้งแต่ต้น passion ของหนูรุ้งจึงไม่ใช่การบริหารตลาดอย่างที่พ่อต้องการแต่เป็นการไปเรียนต่อเมืองนอกเพื่อหาสิ่งที่ชอบให้เจอหรือจะเรียกง่ายๆว่าหนูรุ้งเป็นคุณหนูติสแตกด้วยความที่รักลูกมากเสี่ยรวยจึงไม่กล้าขัดใจหนูรุ้งแต่วางแผนตั้งเงื่อนไขให้กับหนูรุ้งร่วมหุ้นกับบีเน็ตไอดอลยอด follow น้อยเปิดร้านฟาร์มรักร้านผักผลไม้ปลอดสารและถ้าภายในเวลาหนึ่งปีหนูรุ้งสามารถทำกำไรได้สองล้านบาทเสี่ยรวยจะยอมให้หนูรุ้งไปเรียนเมืองนอกตามที่ต้องการแต่การให้หนูรุ้งมาเปิดร้านในตลาดกลับเป็นการเสี่ยงที่หนูรุ้งจะมีหนุ่มๆมาวอแวขายขนมจีบและเยี่ยม หนุ่มหล่อหัวก้าวหน้าก็ดูจะเป็นคนที่เข้ามาทำให้หัวใจของคุณหนูติสแตกหวั่นไหว เยี่ยมเป็นเพื่อนสมัยประถมของหม่อนพ่อค้าขายน้ำเต้าหู้หน้านิ่งพูดน้อยและก็แซะพ่อค้าร้านเฉาก๊วยสายห่าจอมกะล่อน สองตัวป่วนที่ชักชวนให้เยี่ยมมาเปิดแผงขายหมูปิ้งที่ตลาดรวยมิตรและไม่รู้ว่าเป็นเพราะความบังเอิญหรืออะไรก็ตามทำให้หนูรุ้งต้องแบ่งพื้นที่หน้าร้านฟาร์มรักให้เยี่ยมเปิดร้านขายหมูปิ้งปิ้งเยี่ยมข้างๆกัน แม้เสี่ยรวยจะไม่ happy ที่ต้องให้ลูกสาวสุดหวงอยู่ใกล้ชิดกับเยี่ยมแต่ก็ต้องจำใจเพราะเยี่ยมดันเป็นลูกพี่ลูกน้องกับเตยเจ้าของร้านคาราโอเกะที่เสี่ยรวยกำลังตามจีบอยู่แต่แล้วเมื่อสวรรค์จะเข้าข้างเสี่ยรวยเมื่อหนูรุ้งบังเอิญได้ยินแซะชวนเยี่ยมจุดธูปสาบานว่าจะจีบหนูรุ้งเพื่อเอาเงินมาล้างหนี้ให้หม่อนและแซะซึ่งเยี่ยมก็จะได้ทั้งหนูรุ้งเป็นแฟนและได้ขายของในตลาดฟรีๆ หนูรุ้งปักหมุดทันทีว่า เยี่ยมเป็นคนหลอกลวง และเธอจะไม่หลงคารมพ่อค้าเจ้าเล่ห์คนนี้เด็ดขาด ถึงหนูรุ้งจะมีอคติกับเยี่ยม แต่เยี่ยมก็ไม่ท้อ พยายามพิสูจน์ตัวเองว่าจริงใจกับหนูรุ้ง และไม่เคยคิดจะร่วมแผนการกับแซะ อีกทั้งเยี่ยมยังคอยช่วยเหลือหนูรุ้งจากปัญหาสุดป่วนที่เกิดขึ้นในตลาด เพราะความไม่ธรรมดาของผู้เช่าแผงแต่ละรายที่ขยันสร้างเรื่องได้ทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเจ๊เมา แม่ค้าขายน้ำพริกปากแซบที่ทำทุกอย่างให้ขายของได้ เฮียยักษ์ เจ้าของร้านขายไข่จอมโวยวาย เจ๊หอม แม่ค้าขายของแห้ง งกขั้นสุด จ่าดุง อดีตตำรวจที่ผันตัวมาเป็นวินมอเตอร์ไซค์ ไอติม สาวขายน้ำปั่นที่ขยันหว่านเสน่ห์หนุ่มๆทั่วทั้งตลาด และสิบทิศ เทศกิจหนุ่มไฟแรงที่ชอบวนเวียนมาจีบหนูรุ้งศัตรูหัวใจอันดับหนึ่งของเยี่ยม เมื่อได้มาสัมผัสกับชีวิตของชาวตลาด ทำให้หนูรุ้งและเยี่ยมรู้ว่าอุปสรรคใหญ่ที่ทำให้ชาวตลาดไม่มีกระจิตกระใจร่วมพัฒนาตลาดรวยมิตรก็คือหนี้นอกระบบที่ทุกคนเป็นลูกหนี้ของเสี่ยหมา เจ้าหนี้สุดโหด อารมณ์แปรปรวนที่ชอบใช้ลูกน้องแฝดนรกอย่างเหาและเห็บ มาตามเก็บดอกเบี้ย หนูรุ้งอยากจะช่วยแก้ปัญหานี้ จึงใช้ความรู้ด้านการเงินที่เรียนมาแนะแผนปลดหนี้ให้ชาวตลาด โดยมีเสี่ยรวยและเยี่ยมคอยเป็นกำลังเสริม ในที่สุดทุกคนก็สามารถลืมตาอ้าปากได้ โดยไม่ต้องพึ่งเงินกู้นอกระบบอีกต่อไป เสี่ยหมาแค้นใจที่หนูรุ้งมาช่วยให้ชาวตลาดปลดหนี้ได้ จึงวางแผนให้ลูกน้องเผาตลาดรวยมิตร โดยให้ร้านหนูรุ้งเป็นต้นเพลิง เพื่อจะได้ใส่ความว่าเสี่ยรวยเผาไล่ที่ เยี่ยมได้ยินแผนทั้งหมดของเสี่ยหมา จึงร่วมกับหม่อน แซะและสิบทิศช่วยกันจับตัวเห็บและเห่าไว้ได้สำเร็จ แต่ก็ไม่สามารถสกัดเพลิงไหม้ที่ร้านหนูรุ้งได้ เยี่ยมเสี่ยงเข้าไปช่วยชีวิตหนูรุ้งโดยไม่กลัวตาย ทำให้หนูรุ้งมั่นใจว่าเยี่ยมรักและจริงใจกับเธอจริงๆ ทุกอย่างกำลังจะเป็นไปได้ด้วยดี ความรักของเยี่ยมและหนูรุ้งกำลังงอกงาม แต่แล้ววันที่หนูรุ้งและบีทำกำไรให้ร้านฟาร์มรักได้สองล้านบาทก็มาถึง เสี่ยรวยทำตามสัญญายอมให้หนูรุ้งไปเรียนต่อเมืองนอก ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับหนูรุ้งว่าจะเลือกทางไหน ความรักที่เยี่ยมมีให้หนูรุ้งจะรั้งใจไม่ให้หนูรุ้งจากไปได้หรือไม่ เชิญลุ้นคำตอบกันได้ต่อในซิทคอมฮาจัด รักกระจาย รักล้นแผงนั่นเองนะครับ ที่จะออกอากาศทางช่องเจ็ดสี ช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิ สิบห้า บทประพันธ์โดยจอมใจชัยรัตน์ บทโทรทัศน์โดยจอมใจชัยรัตน์ กำกับการแสดงโดยภูมิพัฒน์สังวานวรกุล ผลิตโดยบริษัท House of Mark จำกัด ควบคุมการผลิตโดยหนุ่มสันติสุขพรหมสุริ งานนี้ได้พระเอกนะครับมารับบทเยี่ยมนั่นก็คือโหน ธนากรศรีบรรจง และนางเอกหนูรุ้งก็คือจีน เฌอตินท์นารา พงษ์พีระเดช พร้อมด้วยนักแสดงอีกมากมาย ขอบคุณข้อมูลจากบริษัท House of Mark จำกัด และช่องเจ็ดสีด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ชอบเรื่องย่อละครซีรีส์และหนังดัง อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ จะได้ไม่พลาด เรื่องย่อ ซีรีส์ หนัง ละครดังต่างๆที่คุณชื่นชอบ วันนี้ทีมงาน THAI ENT ลาไปก่อน สวัสดีครับ